เสร็จแล้ว
เปิดบ้านใหม่อีกหลังของตุลาให้ดูครับ เป็นรูปเป็นร่างอย่างรวดเร็วจริงๆครับ เป็นฝีมือของลุงเดช ลุงเขาเข้าใจเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยรอไม่ได้ครับ ช่วงเวลาตุลาตื่นมานี่คือช่วงเวลาที่ลุงทำงานครับ ช่วงเวลาตุลานอนคือช่วงเวลาที่ลุงพัก เพราะว่าคอกใหม่ของตุลาเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดนอนของตุลาเลยครับ วันนี้แม่จันของหนูกลับมาแล้วครับ ก็เลยต้องทักทายกันหน่อย เด็กตุลาไม่ได้มีอาการกลัวหรือระแวงอะไรออกมาเลยนะครับ
อืม เออ กินนมเสร็จ แง้มแง้มแง้ม
พี่แอดฮะ หนูป่วยอยู่ฮะ หนูขู่ไม่ไหว หนูก็รีบหายสิครับ จะได้กลับมาขู่พี่เขาอีกอะลูก ถ้าหนูหาย หนูก็คงเลิกขู่แล้วล่ะพี่แอด งั้นก็รีบๆหายนะครับ จะได้กลับมาวิ่งเล่นเดินเล่นด้วยกันอีก พี่เนี่ยอยากเห็น ตุลารู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยยายมีนาเนี่ยนำหนูไปลิ่วเลย แสบมากๆ พี่ขอบอก ปล่อยมีนาเข้าไปเถอะฮะพี่แอด เขาเนี่ยไม่เหมือนหนูหรอกฮะ มีนาเขาสุขภาพดี แต่หนูสิโรคมันรุมทำร้ายตลอดเวลาเลย เออใช่ พี่ก็ลืมไปอ่ะตุลา พี่แอดฮะ หนูกำลังสงสัยฮะ สงสัยว่าพี่หมอเจี๊ยบนี่ต้องวางแผนเปลี่ยนขาให้หนูแน่ๆเลยอะฮะ ไม่ใช่ตุลา เขากำลังทำเฝือกขาอ่อนๆให้หนูอยู่ไง เพื่อที่จะช่วยหนู ถ้าทำแบบนี้เนี่ย ขาหนูจะหายเร็วขึ้นเลยครับตุลา หายเร็วขึ้นเลยฮะ พี่แอดบอกพี่หมอเลยรีบๆทำเลยฮะ หนูอยากออกไปวิ่งแล้วฮะ
กินเลยคะ
แหม คุณตุลา
ยืนพุงแอนหลังแอนน่ะ
แต่เดี๋ยวตอนหลังปรับสภาพไม่ทันแล้ว
ท่าใหม่ไง
ถ้ามึงได้ท่าใหม่ แต่ก่อนโคตรแบบนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวกลับที่เดิม
อันนี้โกงตูดเริ่มโกงขึ้นแล้ว
<laughs> อืม ให้พี่เกดเช็ดให้หน่อยลูก เวลาเก่ง
ช่วงนี้เนี่ยตุลาเขามีน้ำลายค่อนข้างเยอะมากเลยครับ เพราะว่าปากเขามีบาดแผลครับ ก็เลยยืนขยับปากเหมือนกำลังเคี้ยวเอื้องครับ
ๆเก่งเก่ง
ทำให้น้ำลายเนี่ยออกมาเยอะมากพี่เนี่ยต้องคอยเช็ดอยู่ตลอดเวลา
มากเลย เก่งเก่ง
น้ำแย้ม
หมอเจี๊ยบสั่งรถเครนมาให้ตุลาแล้ว
พี่จันบอกว่าหมอเจี๊ยบเนี่ยสั่งรถเครนให้ตุลาแล้ว ใช่ครับ ไว้สำหรับช่วยยกตุลาเวลาที่เราจะต้องเคลื่อนย้ายน้องครับ
อืม
เป็นอุปกรณ์สำหรับยกของหนักนะครับ ซึ่งคงจะต้องดัดแปลงเพิ่มเติมหลังจากที่อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมาถึงครับ
เดี๋ยวก็หายนะลูกเดี๋ยววิ่งแข่งกับหมอเจี๊ยบเลย หายแล้วไปวิ่งแข่งกับหมอเจี๊ยบเลยนะลูกนะ เนาะ ดู ว่าใครมันจะเก่งกว่ากัน
นี่เป็นกำลังใจจากแม่จันของเขาครับ ขอแค่หนูหายนะตุลา ความสนุกของหนูเนี่ยรออยู่
เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดอีกค่ะ บ้วนน้ำลายเอา
เด็กอีกแล้วเหรอ
บ้วนน้ำลายออกมา <laughs> ดูดูดูเล่นน้ำลายงืดงืด
ถ้าเป็นเด็กเล่นน้ำลายขนาดเนี้ยฝนจะตกใหญ่เลยนะตุลา
ฝั่งนี้ค่ะ
ส่วนพี่หมอเจี๊ยบเนี่ยกำลังสารวนกับการทำเฝือกขาให้ตุลาอยู่ครับ สรุปว่าวันนี้เนี่ยน้องดีขึ้นพอสมควรครับ เริ่มจะมีโมเมนต์ต่างๆมากขึ้นแล้วล่ะครับ ทุกคนครับไม่ต้องเครียดนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าครับ แม่แม่พี่ๆสามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ